เออเออนิ่งนิ่งนิ่ง
เอาลงมาเห็นแล้วเอาลงมา
อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่ผิวไฟในช่วงเวลาเช้า
อุ้ยมี
สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอกี่วันแล้ว
เฮ้ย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 
ลาคิดถึงทุกครั้งตาคลอกี่คืนแล้วหนอวันที่รอ อดทนถึงวันที่พบกัน
เอากล้องลงมาดูไกล
คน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 เลย
ตีนะนะให้เราเห็นนะนะ
เรียกว่าไงเห็นนะ
นี่
โอ้ระวังเงินหักเด้อ
ลงมา
เฮ้ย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 เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
ถ่ายวิดีโอ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ยแห่ปอบแห่ปอบ
อุ้ย
อยู่บนไหน
ลงไปแล้ว
รีบแล้ว
ลงแล้ว
เฮ้ย
หมอกกำลังเข้ามากันหลายน้ำไหลน้ำไหลสุดยอดคนหมอกเต็มนะคุณหมอก
เอาแม่นไผยืนอยู่หันน่ะนี่นี่
เอามีคนยืนนะ
มานี่มาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่เอา
เนี่ย
ตีงเลยนะ
มาตัวใหญ่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เอากล้องซูมมาเลยนะ
เดี๋ยว ซูมมาซูมมาเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นนะ
นะคนบ่
เป็นคนเมื่อกี้นี่ไม่เห็นเป็นมืออยู่นี่
นี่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 
บักใหญ่นะ
นี่นิ่งเลยนิ่ง
หนิงเลยมันหนิงนะนี่นี่นี่
นิ่งเลยนิ่งเลยกึ่ง
ลิง King kong ก็
อ๋อ
บักใหญ่นะ
บักใหญ่นั่นนะ
เฮ้ย
อันนี้
นี่นี่นิ่งอยู่ดิ
นะ
เอาลงก่อนเห็นแล้วเอาลงก่อน
อุ้ย
ซูมดูซูมดู
ซูมเนี่ยนะนั่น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 
ใครใครเอากล้องลงมาดูใคร
บอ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 